ผู้ป่วยไตเรื้อรังในระยะไหนบ้างที่จำเป็นจะต้องทานยาเพื่อรักษาไต ในวันนี้ค่ะหมอจะพูดสำหรับผู้ป่วยในกลุ่มที่เป็นไตเรื้อรังนะคะ ไตเรื้อรังจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ระยะนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะคะ ระยะที่หนึ่งก็คือระยะเริ่มต้น ระยะที่ห้าก็คือระยะสุดท้ายนะคะ การแบ่งระยะการทำงานของไตจะแบ่งตามระดับค่าของ จี เอฟ อาร์ นะคะ ซึ่งเรียกง่ายๆว่าเปอร์เซ็นต์การทำงานของไตนั่นเองนะคะ แล้วก็หลายๆท่านนะคะ พอรู้ว่าตัวเองหรือว่าญาตินะคะ เป็นไตเรื้อรังค่ะ ก็พอไปหาคุณหมอนะคะ หลายท่านก็จะกังวลว่าเอ๊ะทำไม หาคุณหมอเสร็จเรียบร้อยถึงไม่มียารักษาไตนะคะ หมอขออนุญาตเล่าอย่างนี้แล้วกันนะคะ สมมุติตัวอย่างก็คือเช่นผู้ป่วยท่านหนึ่งนะคะ เป็นไตระยะที่สอง สมมุติว่าค่า จี เอฟ อาร์ เปอร์เซ็นต์ไตประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลักษณะแบบนี้นะคะ ในเปอร์เซ็นต์ไตที่ค่อนข้างจะดีมากนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ถือว่าการทำงานของไตเนี่ยสูงมากๆ แล้วก็การทำงานของไตในระยะนี้ค่ะ มักจะยังไม่ได้ทำให้ร่างกายเราเสียสมดุลอะไรเลยนะคะ ดังนั้นค่ะ ผู้ป่วยไตในระยะต้นๆเนี่ย มักจะไปหาคุณหมอ ใน ในลักษณะที่ว่ายังไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไร มักจะเจอจากการเช็คผลเลือดนะคะ อย่างเช่นบางท่านค่ะ อาจจะไปตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีนะคะ แล้วก็เจอค่าการทำงานของไตผิดปกตินะคะ รวมกับรวมกับอาจจะมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะนิดหน่อยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือในบางท่านก็อาจจะเป็นเบาหวานเป็นความดันนะคะ แล้วก็คุณหมอนัดเช็คผลเลือด แล้วก็เช็คค่าการทำงานของไตให้ด้วย แล้วก็เจอว่ามีไตเสื่อมนิดหน่อยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ในลักษณะนี้ค่ะ ก็เนื่องจากที่หมอบอกไปนะคะว่าเปอร์เซ็นต์การทำงานของไตค่อนข้างจะดีมากนะคะ ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ไตในลักษณะนี้ค่ะ จะสามารถทำงานได้เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ยังไม่ได้ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยค่ะ เสียสมดุลจากที่ไตทำงานน้อยลงไปนะคะ ดังนั้นไตในระยะต้นๆเนี่ยค่ะ มักยังยัง มักจะยังไม่จำเป็นต้องทานยาไต เลยสักตัวนะคะ อาจจะ จำเป็นจะต้องทานยาอื่นไหม อันนี้ก็จะขึ้นกับว่าท่านนะคะ มีโรคประจำตัวอะไรบ้าง ก็จะทานเฉพาะยารักษาโรคประจำตัวนะคะ อย่างเช่น สมมุตินะคะ ถ้าเกิดเป็น อายุน้อยๆ ตรวจร่างกายแล้วเจอนะคะ แล้วก็ไม่มีโรคร่วมอื่นเลย ในลักษณะนี้ค่ะ ก็จะไม่ต้องทานยาสักตัวเลยก็ได้นะคะ เพียงแต่แค่เรียนรู้ว่า ยาตัวไหนที่จะมีผลกับไตก็อย่าไปทานนะคะ ทานอาหารก็เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ หลีกเลี่ยงอาหารรสเค็ม หลีกเลี่ยงอาหารไขมันนะคะ แล้วก็ วัดความดันบ่อยๆนะคะ ถ้าความดัน ไม่ขึ้นความดันปกติอย่างนี้นะคะ เบาหวานก็ไม่มีก็อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องทานยาสักตัวเลยก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ สมมุตินะคะว่าเป็นผู้ป่วยไตระยะสี่ หมอสมมุติว่าถ้าเปอร์เซ็นต์การทำงานของไตสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะนี้ค่ะจะเป็นไตในระยะท้ายๆแล้วนะคะ ระยะที่สี่ ระยะที่ห้า อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็อาจจะเริ่มมี กลไกบางอย่างของในร่างกายที่เริ่มผิดปกติไปนะคะ อย่างเช่นตรวจเลือดมาอาจจะเจอมีภาวะเลือดเป็นกรดนะคะ เริ่มเริ่มมีปัญหาเรื่องโลหิตจาง แบบนี้ค่ะจะเริ่มมียาบางตัวที่คุณหมอไตเริ่มให้เสริมไปแล้วนะคะ อย่างเช่นยาที่ปรับสมดุลความเป็นกรดด่างนะคะ ชื่อตัวยาก็อย่างเช่นโซดามิ้นท์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ รวมทั้งถ้าเกิดว่าเป็นไตระยะท้ายค่ะ ก็มักจะเริ่มมีโลหิตจางแล้วนะคะ คุณหมอก็จะให้ยาบำรุงเลือดด้วยอย่างนี้เป็นต้นค่ะ คนไข้จะชอบถามนะคะว่ายาไหนคือยาไตนะคะ แต่ว่ายาไตเนี่ยค่ะจะไม่ได้มีชื่อจำเพาะเหมือนกับยาอย่างอื่นนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นยาเพื่อลดระดับน้ำตาล เราก็จะเรียกว่ายาเบาหวานใช่ไหมคะ ยาที่ลดความดันก็จะเรียกว่ายาความดันนะคะ ยาที่ลดไขมันเราก็เรียกว่ายาไขมัน แต่ว่าของไตค่ะจะไม่ได้มียาที่แบบว่าบอกว่าเออยาเม็ดนี้แหละทานเข้าไปเลยแล้วเดี๋ยวก็จะช่วยให้ค่าไตดีขึ้น หรือว่าจะช่วยให้การทำงานของไตดีขึ้น หรือว่าจะช่วยในการชะลอการเสื่อมของไตโดยตรงนะคะ เวลาที่หมอจะเรียกว่ายาไตอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเรียกในบางกรณีอย่างที่หมอบอกไปนะคะ ยาปรับสมดุลความเป็นกรดด่าง เวลาเราจะรักษาคนไข้ไตเนี่ยค่ะ การที่จะให้ยาหรือไม่นะคะ ก็จะขึ้นกับหลายๆอย่างนะคะ อย่างเช่นว่าคนไข้มีโรคประจำตัวอะไรบ้างนะคะ แล้วเราก็มาดูอีกทีนึงว่าโรคประจำตัวที่คนไข้มีเนี่ยค่ะ มีความจำเป็นหรือว่าคุมได้ดีหรือยังนะคะ เพื่อมาวางแผนการรักษาว่าจากโรคประจำตัวที่คนไข้มีนะคะ จากความเสี่ยงที่คนไข้มีเนี่ยค่ะ จะมีการทำยังไงบ้างที่จะช่วยชะลอการเสื่อมของไตของคนไข้ได้นะคะ อย่างเช่นถ้าท่านทานยาเบาหวานนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นยาเบาหวานนะคะ เช่นถ้าเกิดว่าทานยาเบาหวานตัวนี้นะคะ ขนาดเท่านี้ในตอนที่ไตเสื่อมในระยะหนึ่งระยะสองนะคะ ก็คือระยะต้นๆค่ะ เวลาผ่านมาเรื่อยๆนะคะ พอไตเสื่อมในระยะท้ายลงอย่างเงี้ยค่ะ ยาเบาหวาน ที่เป็นยาเดิมบางตัวอาจจะทานไม่ได้นะคะ ต้องเปลี่ยนชนิดของยา หรือไม่อาจจะต้องเปลี่ยนขนาดของยาอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะไม่ได้เรียกว่าเป็นยาไตใช่ไหมคะ ยังคงเรียกว่าเป็นยาเบาหวาน แต่ว่าในความที่เวลาไตเสื่อมเนี่ยค่ะ ก็จะต้องมีการปรับ ปรับเปลี่ยนเรื่องของยามากขึ้น หรือสมมติว่าเป็นความดันใช่ไหมคะ พอไตระยะต้นๆเนี่ยค่ะ อาจจะทานยาความดันตัวนี้อยู่นะคะ แล้วก็พอมาเป็นไตระยะท้ายลงค่ะ โดยแนวโน้มเนี่ยมักจะมีความดันสูงมากขึ้นนะคะ การคุมความดันอาจจะยากมากขึ้น ดังนั้นอาจจะต้องมา เพิ่มจำนวนยาเข้าไปนะคะ เพิ่มขนาดของยาเข้าไป หรือไม่ก็เพิ่มชนิดของยาเข้าไปแบบนี้เป็นต้นนะคะ รวมทั้ง ในยาบางตัวที่ทานอยู่พอเริ่มมีไตเสื่อมมากขึ้นนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นข้อห้ามในการให้ยา แต่เวลาที่หมอไตมา ตรวจเพิ่มเติมเนี่ยค่ะ ก็อาจจะต้องนัดเจาะเลือดเพื่อดูว่ายังเหมาะสมในการที่จะทานยาเดิมอยู่หรือไม่นะคะ ดังนั้นการที่ว่า พอเป็นโรคไตเนี่ยค่ะ จำเป็นจะต้องทานยาไตหรือยังเนี่ยก็ตอบว่าในระยะต้นๆนะคะมักจะยังไม่ต้องทานยาที่เกี่ยวกับตัวไตโดยตรงนะคะแต่ระยะท้ายๆก็อาจจะต้องเริ่มมียาที่เกี่ยวกับไต มากขึ้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะการรักษาทั้งไตระยะต้นแล้วก็ไตระยะท้ายค่ะก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะคะก็คือว่าจะต้องดูโรคประจำตัวทั้งหมดแล้วก็จะต้องมา ดูซิว่าท่านนะคะมีความจำเป็นในการจะต้องจัดยาอะไรบ้างรวมทั้งแนะนำการดูแลตัวเองค่ะแล้วก็ขออนุญาตตอบอีกทีนึงนะคะท่านใดค่ะที่เป็นไตระยะต้นๆนะคะแล้วก็พอ ดูซิถุงยาที่ได้รับกลับมาจากโรงพยาบาลเนี่ย ไม่มีเม็ดไหนเลยที่เขียนว่าเป็นยาเกี่ยวกับไตใช่ไหมคะเป็นเบาหวานเป็นความดัน ยาไขมันหรือบางท่านไม่ได้รับยากลับมาสักตัวนะคะก็มานั่งกุ้มใจใช่ไหมคะว่าไม่มียารักษาไตสักตัวเดี๋ยวไตจะแย่หรือเปล่าอันนั้นก็ยิ่ง ค่อนข้างจะสบายใจนะคะแปลความว่าไตของท่านยังดีมากค่ะยังไม่ได้จำเป็นจะต้องทานยาเพื่อปรับอะไรเกี่ยวกับไตนะคะแต่ท่านใดที่ได้ยาบางตัวเกี่ยวกับไตมาบ้างนะคะก็ขึ้นกับ ว่าท่านได้รับยาตัวไหนมานะคะอย่างเช่นยาปรับสมดุลความเป็นกรดด่างนะคะหรือบางบางท่านค่ะสมมุตินะคะว่า เริ่มมีเกลือแร่ฟอสฟอรัสเกินอย่างนี้นะคะคุณหมออาจจะเริ่มให้ยาเพื่อจะช่วยปรับระดับเกลือแร่ฟอสฟอรัสของท่านนะคะหรือแม้กระทั่งยาที่เสริมธาตุเหล็กอย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนั้นก็แปลว่าไตของท่านค่ะอาจจะ มีเปอร์เซ็นต์การทำงานของไตที่น้อยลงจนคุณหมอต้องเริ่มให้ยาอย่างไรก็ตามในทุกระยะของการทำงานของไตเนี่ยค่ะก็ยังจำเป็นจะต้องดูแลตัวเองสม่ำเสมอแล้วก็การหาความรู้ในการดูแลตัวเองให้ได้มากที่สุดอันนี้ก็ยังหมอก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านนะคะจะมีหลายๆเรื่องนะคะที่หมอเคยทำวิดีโอเล่าไปแล้วนะคะบางท่านอาจจะยังสงสัยอยู่นะคะอย่างเช่นว่าเอ๊ะตอนนี้ท่านเป็นไตระยะไหนอันนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะจะเข้าไปดูใน channel แล้วก็กดไปตาม playlist ก็ได้นะคะหรือว่านอกจากการดูแลตัวเองการได้รับยาแล้วควรจะต้องดูแลอย่างไรบ้างนะคะอันนี้หมอเคยทำวิดีโอเล่าไปแล้วค่ะสามารถไปดูเพิ่มเติมได้ค่ะวันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลยมลสวัสดีค่ะ